เราที่มีจักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตั้งแถวเร็ว ตรงไหนหน้าป้ายเลยครับเอาหน้าป้ายเลยหน้าป้ายเลยเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและก็ท่านปลัดจังหวัดสมุทรสาครนะเดี๋ยวไปร่วมถ่ายภาพตรงนั้นต่อหน้าป้ายเลยต้องกราบขอบคุณนะสื่อมวลชนนะครับวันนี้นะครับก็ ยังได้ให้เกียรติเหมือนเดิมนะครับกับการ กีฬาและท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ไปครับไปครับใครที่มีจักรยานเนาะ ไปที่หน้าป้ายผู้ว่าพาเที่ยวสบายสบายสบายสมุทรสาครนั่นเลยเร็วไปร่วมถ่ายภาพนะเท่าที่ได้กันนะครับ ท่านจะตั้งจักรยานไว้อย่างไรแล้วก็นั่ง อ๋อเดี๋ยวตกลงเราจะปล่อยตัวตรงหน้าป้ายตรงนี้เนาะ ปล่อยตัวตรงหน้าป้ายตรงนี้แหละแล้วก็เราก็จะขี่ลอดซุ้มไปนะไปเร็วๆมาเชิญครับเชิญครับได้ร่วมถ่ายภาพกันเนาะ ยังไงที่จะตั้งจักรยานได้ยังไงเนาะโอเคนะ เรา เดินหน้าอีกหน่อยใช่ไหม ขออภัยท่านนะมาแหม่นี่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ดูไม่สวย ไปแล้วครับพี่ๆน้องๆนะพี่ๆน้องๆนะครับไปต่อท้ายเนาะเอาเป็นว่าจะเจอหน้าเราไม่เจอไม่เป็นไรนะ เอาว่าคนเยอะไว้คนเยอะ ได้ดูเยอะๆหน่อยนะครับไปเชิญครับไปเชิญเนาะไปต่อท้ายกันเนาะ ผมมั่นใจว่าท่านขี่แป๊บเดียวนะโอ้รุ่นนี้แล้วเนี่ยท่านรองนายกเทศสมบูรณ์ผมเนี่ยอย่างไรก็เดี๋ยวก็เข้า <laughs> ลำดับหนึ่งเลย เอาละครับ พร้อมยังไปแล้วผู้ว่าไปรัดผมไปแล้ว โอเคนะเขาแจกอะไรรับมานะเขาแจกอะไรรับมา น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลสด แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ เขาแจกอะไรรับมาแล้วที่กินได้ก็กินไปที่กินไม่ได้ท่านหิ้วมาฝากผม โชคดีนะครับโชคดี ยินดีด้วยครับโชคดีทุกท่านเลยนะครับมีความสุขเลยเนาะกับกิจกรรมนะครับต่อไป เชิญครับเชิญครับ